มันยังติดอยู่วะเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับการตกปลา แต่อันนี้มันเป็นการตกปลาแบบ เป็นเกมกีฬาเหมือนปลาแข่ง เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่ นี่เลยคัน เนี่ยเราต้องดูขนาดของปลาด้วยว่าปลาที่เนี่ยมันเป็นปลาเล็กหรือปลาใหญ่ อย่างที่เนี่ยปลาใหญ่ก็ประมาณ2 โลนิดๆ คันผมก็จะเลือกใช้คันที่อ่อนหน่อย คือการส่งเหยื่อมันจะได้ไกลหน่อย แต่อย่างอันนี้เป็นคันเวท825 ชุดสายหน้าก็จะเป็น ตะกัว ลูกหมุน แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าชิ่งหน้า จะมาสอนการตี ว่าเวลาเราตกปลาเนี่ยเราตียังไงให้ปลามันกินไวให้ปลามันเข้าไวและได้ไซส์ไวๆ อันดับแรกเลยผมจะพามาดูนี่การเกี่ยว นี่เขาเรียกว่า การตีแบบ ตีจุ๊บ บางคนก็เรียกว่าตีจุ๊บตีจุ๊บเรียกได้หลายๆอย่างแต่ผมเรียกว่าตีจุ๊บ อันดับแรกเราต้องหยิบก่อนตัวเกี่ยวออกมา ตัวเกี่ยวจะเป็นแบบไหนก็ได้แต่ที่บ่อส่วนมากเขาจะเป็นแพเผือกแต่นี้แพเผือกไม่มีก็ใช้ฟาร์มเฮาส์ไป เกี่ยวอย่างนี้เกี่ยวลักษณะอย่างนี้ บีบท้ายทีนึงแล้วเราก็ช้อนขนมปังขึ้นมา ช้อนขึ้นมา วางอย่างนี้ เอาข้างที่ถนัดกำ ดูเหมือนผมกำแรงนะแต่ผมใช้แค่3 นิ้ว กดตูดหน่อย ดึง เนี่ยตีได้แล้วเนี่ยอันนี้เขาเรียกตีจุ๊บ ตีให้ดู การตีเราต้องดูก่อนว่าฝูงปลาขึ้นตรงไหน แต่อย่างข้างหน้าเรามีฝูงปลาขึ้นเราตีไปเลย เห็นไหม แต่มันไม่ได้กินไว้เนี่ยเด็ก เห็นไหม เนี่ยการตีจุ๊บ การตีจุ๊บก็คือ ทำไงก็ได้ ปั้นเหยื่อไงก็ได้คือให้เหยื่อตกน้ำแล้วมันแตกเป็นผง แล้วปลามันจะกินได้ไว เราก็กะขนาดของปลาได้โดยที่ว่า วัดจากคันเบ็ดเลยเนี่ยวัดจากมือเลยว่าปลาใหญ่ไม่ใหญ่ เห็นไหม เนี่ยอย่างนี้ใช้แข่งเลยนะเนี่ย ใช้ที่เขาแข่งกันทุกวันเลยนะเนี่ย เนี่ยมาดูครับว่าเวลาตีจุ๊บอะที่มันไอ้นี่เพราะอะไร ที่ผมเลือกใช้เพราะว่าหนึ่งเลยคือปลาเนี้ยเป็นปลาเกมกีฬา เวลามันกินมันจะกินไม่ลึกมันจะกินแค่มุมปาก ไม่ได้ถือว่าเป็นการทรมานนะแต่ว่ามันเป็นปลาเกมกีฬาจริงๆบางคนก็ใช้ตก แบบว่าหาเลี้ยงครอบครัวเลยแหละ เดี๋ยวมาดู ในแบบที่สองว่าตีอะไร อย่างเมื่อกี้นะเมื่อกี้ไม้แรกอ่ะผมตีจุ๊บไป เดี๋ยวไม้ที่สองผมจะตีฝังเข็ม จะเป็นการฝังเข็มนอก เรียกปลาได้ไวเหมือนกัน เกี่ยวขนมปังแบบตีจุ๊บเลยแบบเมื่อกี้เลย บีบตูดทีนึง แต่ทีเนี้ยในการตีฝังเข็มอ่ะ ถ้านักตกปลามือใหม่ๆอ่ะเขาจะปั้นกันค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่าปกติเวลาปั้นอย่างเงี้ยมันต้องเป็นตะกร้อ แต่ผมอ่ะจะปั้นไปที่นี่เลย โดยการตั้งสายให้ตึง ช้อนขนมปังขึ้นมา กดลงไป จับสายให้ตึงแล้วบีบ แล้วบีบนี่ อาจจะงงกันว่าเขาเรียกฝังเข็มยังไงเนี่ยอันนี้ก็เหมือนเข็ม ฝังลงไปอันนี้เขาเรียกฝังเข็มนอก ในศัพท์นักตกปลาที่เขาเรียกกัน นะฝังเข็มก็กินไวเหมือนกัน นักตกปลาเวลาเขาแข่งเขาชอบใช้วิธีนี้กัน แล้วมันจะ ไม่เสียเวลาในการตก บางคนไม่รู้ก็คือต้องนั่งเฝ้าเบ็ดไปเลยทั้งวัน โอ้ยได้ไซส์เลยเนี่ย ไซส์แข็งเลยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยผมวัดได้เลยปลาประมาณโลกว่า เนี่ยมาดูนี่ครับ <coughs> ฝังเข็มก็ตีจุ๊บอะ จะคล้ายกันปลาจะไม่บาดเจ็บมันจะบาดเจ็บเล็กน้อย ได้อธิบายไปแล้วในการตี2วิธีเดี๋ยวเรามาถึงวิธีที่3เนี่ย เกี่ยวแล้วเกี่ยวขนมปังก็เหมือนกับ2วิธีแรกเลยลักษณะจะคล้ายๆกัน เกี่ยวแล้วบีบตูดทีนึง เป็นอันเสร็จ และการฝังเข็มในเนี่ย การฝังเข็มในเราต้องหาขนมปังก่อน เอาที่มันเป็นไตน้อยที่สุด โปะเข้าไป1ทีกด บีบ บีบแล้วเราเอาเนี่ยเอาเหยื่อตัวเกี่ยวเราเนี่ย วางเข้าไปข้างใน วางมุมไหนก็ได้วางเข้าไปข้างใน แล้วก็เหยื่อโปะทับอีกที กดให้แน่น เนี่ยคือวิธีการฝังเข็มใน มันใช้สำหรับปลาเคี้ยวๆที่ว่าบ่อไหนปลาค่อนข้างกินยากและหาน้ำหนักยากเขาจะใช้แบบนี้กันสำหรับนักตกปลา เนี่ยครับปลาตีฝังเข็มในเนี่ย มันจะใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามัน ไม่เหมือนการตีจุ๊บไม่เหมือนการตีฝังเข็มนอกเพราะว่ามันใช้สำหรับปลาที่เคี้ยวๆ แต่ได้ไซส์ เวลาไปชั่งมันก็จะเกินสักกิ๊กสองกิ๊ก เนี่ยสไตล์การตีเบ็ดของผมเนี่ย ก็มาใกล้ๆ3ตัวที่ได้มา ปลาจะบาดเจ็บเล็กน้อยมาก เพราะว่ากินไม่ลึก นิดเดียวก็ออกแล้ว ออกแล้ว เราก็จะปล่อยเขาแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เทคนิคการตีปลาที่ผมได้สอนไป ถ้าสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเริ่มตกปลาแข่งหรืออยากจะเริ่มตกปลาเนี่ยเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันได้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับตกปลาต่อแล้ว